สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาที่ชีน่ากันบ้างค่ะ ก็เทศกาลดนตรีเว่ยป๋อปี 2025 นะคะ จัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการกันเลยทีเดียวค่ะ ใครได้ชื่อเสียงได้รางวัลจากงานนี้กันบ้าง แล้วก็ใครถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูในเนื้อข่าวกันนะคะ เป็นข่าวของวันที่ 26 กันยายนปี 2025 เนี่ยแหละค่ะ ก็เริ่มต้นด้วยเทศกาลดนตรีเว่ยป๋อนั้นจัดขึ้นแล้วอย่างยิ่งใหญ่ แล้วก็เต็มไปด้วยเสียงเชียร์นักร้องมากมายก็ได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานค่ะ ตั้งแต่บนเวทีไปจนถึงพรมแดง พวกเขาก็เตรียมตัวอย่างพิถีพิถันเพื่อมาเฉลิมฉลองค่ะ เพราะฉะนั้นทั้งระบบภาพแล้วก็แสงสีเสียงนะคะรถสแมนแตนแอดวานเสริมให้นะคะเขาใช้คำว่าอลังการสุดขีดนะคะแอดวานก็ใส่ภาษาไทยเข้าไปค่ะ ในงานนะคะที่ทุกคนต่างก็ตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อนี้ ทุกย่างก้าวของพวกเขาก็ล้วนดึงดูดความสนใจของสาธารณชนนะคะ อย่างไรก็ตามเมื่อมีผู้คนก็ย่อมมีการเปรียบเปยค่ะ ในคืนนั้นเนี่ยบางคนก็ได้รับทั้งชื่อเสียงแล้วก็โชคลาภ ส่วนบางคนก็ได้รับคำวิจารณ์ในเชิงบวก ส่วนบางคนก็ได้รับการเลื่อนขั้นให้มีชื่อเสียงที่สูงขึ้นด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันก็มีคนคนหนึ่งกลายเป็นจุดสนใจของสาธารณชนเนื่องจากประเด็นที่ถกเถียงกันแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักด้วยค่ะ มี 4 คนนะคะที่ได้รับทั้งชื่อเสียงแล้วก็โชคลาภมีเรามาเริ่มกันนะคะ หลี่วี่ชุนค่ะ คือความทรงจำในวัยเยาว์ของใครหลายคนเลย แล้วก็การร้องเพลงของเธอ ก็ได้ร่วมเติบโตไปกับผู้คนมากมาย ตั้งแต่ก้าวขึ้นสู่เวทีประกวดความสามารถนะคะ อย่างกระทันหัน จนกระทั่งก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำในวงการเพลงจีนในปัจจุบัน ตลอด 20 ปีนับตั้งแต่เดบิวต์มาเนี่ย เธอก็ไม่เคยหยุดพัฒนาฝีมือเลยนะคะ เมื่อเร็วๆนี้ในเทศกาลดนตรีเหวยปอค่ะ การแสดงเพลง Winter Swimming ของหลี่อี้ซุนนะคะ ก็ได้แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ของเธออีกครั้งค่ะ เธอสวมแจ็คเก็ตนะคะ ขนนกสีดำนะคะ ใหญ่เชียวแล้วก็ร้องเพลงอย่างเปี่ยมไปด้วยพลังแล้วก็เปี่ยมไปด้วยความแข็งแกร่งค่ะ แม้แต่ CCTV Entertainment นะคะ ก็ยังโพสต์ข้อความแสดงความชื่นชม การแสดงอันทรงพลังของเธอด้วยค่ะ เมื่อพิธีกรประกาศนะคะ ให้คุณหลี่อี้ซุนเป็นนักร้องนะคะ นักดนตรีผู้ทรงอิทธิพลแห่งปีค่ะ ผู้ชมต่างก็ปรบมือให้กันเกลียวกราวเลยนะคะ เทศกาลนี้ก็ยิ่งตอกย้ำความสนใจแล้วก็กระแสตอบรับของคุณหลี่อี้ซุนที่ดังอยู่แล้วให้เด่นชัดยิ่งขึ้นค่ะ นี่ไม่เพียงแต่เป็นเกียรติเท่านั้นแต่ยังเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงอิทธิพลทางดนตรีตลอด 20 ปีที่ผ่านมาของเธออีกด้วยนะคะ หลี่อี้ซุนก็แบกรับความเยาว์วัยของวัยรุ่นอยู่ในวงการบันเทิงแล้วก็ไม่เคยถูกจำกัดด้วยค่ายเพลงใดๆทั้งสิ้นค่ะ เธอยังคงสร้างสรรค์ผลงานอันโดดเด่นนะคะ เขียนเรื่องราวใหม่ๆในวงการเพลงจีนด้วยความแข็งแกร่งของเธอ ใครบ้างจะไม่กล่าวขวัญนะคะ ว่าเกียรติยศนี้คู่ควรแก่การได้รับเล่าค่ะ นอกจากคุณหลี่อี้ซุนแล้วนะคะ ยังมีคุณหวังหยวน นักร้องสาวยังได้ปรากฏตัวในงานเทศกาลนี้ด้วยค่ะ และต่อมานะคะในฐานะของสมาชิกนะคะวง Tiffany Boys ค่ะ ทุกการเคลื่อนไหวนะคะ ก็ถูกดึงดูดความสนใจจากสาธารณชนมากๆ ในขณะที่อยู่ในวงนะคะ เขาเองก็สร้างความประทับใจให้กับสาธารณชนด้วยนะคะ เสียงเพลงอันไพเราะค่ะ หลังจากนั้นไม่นานนะคะ เขาเดินทางไปต่างประเทศไปเรียนต่อด้านการดนตรีนะคะ จากนั้นก็กลับมาประเทศจีนแล้วก็มาฝึกฝนทักษะอย่างต่อเนื่องด้วยการเข้าร่วมนะคะ รายการเพลงต่างๆ เมื่อเร็วๆนี้นะคะ เขายังได้จัดคอนเสิร์ตเดี่ยวนะคะ ที่Bird Nest อีกด้วยค่ะ กลายเป็นนักร้องที่อายุน้อยที่สุดที่ได้จัดคอนเสิร์ตที่นั่นนะคะ บัตรการแสดงขายหมดเกลี้ยง แล้วก็ผู้ชมแน่นขนาดค่ะ แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ของเขาอย่างชัดเจนกันเลยทีเดียว ในงานนะคะ เทศกาลดนตรีครั้งนี้หวังหยวนก็ได้แสดงเพลงนะคะ Avalanche ที่เขานั้นแต่งเองด้วยนะคะ ผู้ชมเองก็ต่างประทับใจนะคะ หลายคนบรรยายถึงการแสดงของเขาว่าช่างทรงพลังเหลือเกินค่ะ หวังหยวนผู้มากประสบการณ์นะคะ ด้านการสร้างสรรค์ผลงานมายาวนาน ได้รับรางวัลนักร้องนักแต่งเพลงแห่งปีค่ะนะคะ ก็ได้ไปแล้วยินดีด้วยค่ะ รางวัลนี้ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความสามารถทางการสร้างสรรค์ผลงานของเขาเท่านั้นนะคะ แต่ยังช่วยยกระดับความนิยมของเขาอีกด้วยค่ะ ผู้ชนะอันดับที่ 3 คือซานอี้ชุนนะคะ ซึ่งทักษะการร้องของเธอเป็นที่ยอมรับนับตั้งแต่เปิดตัวมากันเลยทีเดียว ในเทศกาลดนตรีนี้คุณซานอี้ฉุนนะคะ นักร้องสาวยุคหลังปี 2000 นะคะ เป็นรุ่น 2000S ค่ะ คว้ารางวัลนักร้องยอดเยี่ยมแห่งปีกลับบ้านไปค่ะ การขับร้องเพลงใหม่นะคะ Interesting ของเธอ ไม่เพียงแต่ได้รับคำชื่นชมจากนักวิจารณ์เพลงมืออาชีพเท่านั้น แต่ยังได้รับคำชื่นชมกว้างขวางจากผู้ฟังเป็นจำนวนมากด้วยนะคะ นอกจากความสามารถทางด้านดนตรีแล้ว เธอก็ยังได้รับการขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งภาพด้วยค่ะ จากบทสัมภาษณ์สบายๆของเธอนะคะ เธอช่างแบบตอบได้อย่างมั่นใจเหมือนราชินีสุดๆนะคะ ในงานประกาศรางวัลนะคะเว่ยป๋อ Music Award ปีที่แล้วเนี่ย คุณซานอี้ฉุนนั้นได้เรียกชื่อผู้จัดงานผิดอย่างแรงนะคะ เรียกผิดพลาดไปค่ะ แต่ว่าปีนี้นะคะ เธอนั้นโอ้โห เตรียมตัวมาดีนะคะ ถ่อมเนื้อถ่อมตนขณะรับรางวัลสุดๆเลยนะคะ ซึ่งหลายๆคนเลยก็นักข่าวเนาะเขาก็แซวๆติดตลกกันว่าเธอกำลังแสดงละครสั้นอีกแล้วนะอะไรเงี้ยปีที่แล้วยังเรียกชื่อเจ้าภาพผิดอยู่เลยนะ <laughs> เทศกาลนี้นะคะไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ของนักร้องสาวนะคะยุคหลังยุค 2000S คนนี้เท่านั้นแต่ว่ายังช่วยเพิ่มความนิยมของเธออีกด้วยค่ะ และแขกรับเชิญคนสุดท้ายนะคะ พวกเรารู้จักกันดีแล้วก็ลุ้นมากๆค่ะ คุณหลิวอี้หนิงนั่นเองนะคะ ซึ่งก็แน่นอนมาร่วมแสดงนะคะกับคุณซานอี้ชุนด้วยค่ะบนเวทีเนาะในเทศกาลนี้คุณหลิวอี้หนิงคว้ารางวัลใหญ่ที่สุดไปครองค่ะเพื่อนๆเขาไม่เพียงแต่คว้ารางวัลถึง 4 รางวัลนะคะ มี รวมไอ้นั่นด้วยรางวัลนักร้องยอดนิยมแห่งปีไปด้วยค่ะ แล้วก็เพลงที่เขาร้องร่วมนะคะกับเพนนี่ไทค่ะ ก็ถูกนำไปโพสต์ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ จากสำนักข่าวซินหัวอีกด้วยนะคะโอ้โหดังใหญ่แล้วนะคะคุณหลิวอี้หนิง นี่ก็เป็นการตอกย้ำนะคะถึงพรสวรรค์ของหลิวอี้หนิง แล้วก็ทำให้เขาได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างมากค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นเขายังประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่นนะคะ ทั้งในด้านดนตรีค่ะละครนะคะอีกด้วยค่ะ แล้วก็ละครฮิตอย่างปรปักษ์จำนนนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของคัมภีร์ร่วมฝันก็ได้สร้างความประทับใจอย่างลึกซึ้งให้กับผู้ชมค่ะ ซึ่งนี่ก็สะท้อนถึงความสำเร็จนะคะของทั้งสองแนวก็คือทั้งแนวโทรทัศน์แล้วก็แนวดนตรีด้วยค่ะ นอกจากนักแสดงทั้ง 4 ท่านนะคะ นักร้องทั้ง 4 ท่านที่กล่าวถึงข้างต้นแล้ว ยังมีอีก 3 ท่านที่ไม่ได้รับคำวิจารณ์ ที่เป็นเชิงลบเลยนะคะในงานพิธีค่ะ อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คนแรกก็คือราชินีเพลงรักค่ะ คุณคาเรนม็อกซ์นะคะ เธอนั้นปรากฏตัวในชุดโปร่งสีดำนะคะ ผมหยักโศกของเธอ เปล่งประกายเสน่ห์ราวกับหญิงสาววัยผู้ใหญ่ค่ะ ใครจะเชื่อว่านี่คือคาเรนม็อกซ์ในวัย 55 ปีนะคะ ก็ก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์บนโลกออนไลน์ด้วยค่ะ เพราะว่าเธอดูแลตัวเองได้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็พรสวรรค์เรื่องเสียงของเธอยังคงยอดเยี่ยมแล้วก็น่าทึ่งมากเลยได้รับคำชมมากเลยนะคะ เพลงใหม่ของเธอเนาะจริงๆมันชื่อจีนนะ แต่ว่าแปลมาเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Leopard Transformation นะคะ ก็เป็นเพลงที่ร่วมสมัยของเธอมากเลยเป็นเพลงในเพลงใหม่ของเธอซิงเกิลใหม่ของเธอนะคะ ผสมผสานดนตรีร็อกเข้าไปกับกู่เจิ้งของจีนค่ะเพื่อนๆก็ถือได้ว่ามอบประสบการณ์นะคะทางเสียงอันน่าทึ่งให้กับผู้ที่ร่วมงานเป็นอย่างมาก แล้วก็โอ้โหค่ะ ออกไปโต้อินเอยอะไรเอยมีหมดนะคะ สามารถจะไปหาฟังได้ค่ะ ซึ่งเธอก็ได้รับรางวัลศิลปินรอบด้านนะคะ เก่งรอบด้านแห่งปีไปนะคะ แม้ว่าหลายคนจะประหลาดใจกับเกียรติยศที่สมควรได้รับเนี่ย แต่ว่าพวกเขานั้นก็ยังคงประทับใจในการแสดงแล้วก็ทักษะการร้องของคุณคาเรนอีกด้วยค่ะ ชาวเน็ตบางคนนั้นถึงกับคิดว่าทักษะการร้องเพลงแล้วก็รูปแบบการร้องของเธอนั้นมันช่างแบบครีเอทีฟแบบมีความสร้างสรรค์แล้วก็ไร้ที่ติมากเลยนะคะ เธอได้รับคะแนนรีวิวนะคะ แบบเป็นบวกทั้งนั้นเลยไม่มีลบเลยเพื่อนๆไม่ติดสักคะแนนเดียวเก่งมากเลยนะคะศิลปินท่านต่อไปนะคะ ที่ไม่เคยมีข่าวเช้าใดๆเลยนั่นก็คือคุณซุนหนานเช่นเดียวกันค่ะ เพลงประจำตัวของเขานะคะ A Song for All My Friends ค่ะ ก็ร้องออกมาเดี่ยวๆเลยนะคะ เสียงสูงปี๊ดเลยค่ะ แต่ว่านะคะเสียงเขาดีมากเลยเสียงออกจากท้องรู้เลยเนาะมันทรงพลังมากเลยนะคะ ซึ่งก็สร้างความประหลาดใจให้กับผู้คนแบบอีกครั้งหนึ่งค่ะ และในพิธีนะคะ คุณซุนหนานได้รับรางวัลนักร้องนะคะนางแบบอุตสาหกรรมแห่งปีค่ะ ก็เกียรติยศนี้ก็เป็นที่ยอมรับนะคะในความสามารถของเขาแล้วก็พิสูจน์ถึงความทุ่มเทในด้านดนตรีตลอด 3 ทศวรรษของเขาค่ะ อยู่มา 30 ปีแล้วนะคะ ส่วนคนที่3นะคะนั่นก็คือไม่มีข่าววิจารณ์ใดๆเชิงลบเลยนะก็คือคุณหวังซินหลิงค่ะหรือว่ารู้จักกันในนามของราชินีแห่งเพลงรักนะคะเธอนั้นชื่อของเธอเป็นที่คุ้นเคยสำหรับทุกคนแต่หมายถึงทุกคนในจีนนะเพื่อนๆเพราะใครบ้างล่ะที่ไม่เคยฟังเพลงของเธอนะคะใน playlist ตั้งแต่สมัยเด็กๆมาแล้วนะคะแล้วก็ในเทศกาลดนตรีครั้งนี้คุณหวังซินหลิงได้รับรางวัลนักดนตรีแห่งปีไปด้วยค่ะไม่เพียงเท่านั้นนะคะในวันพิธีเธอก็ยังโพสต์ข้อความเตือนให้สาธารณชนนั้นระมัดระวังพายุไต้ฝุ่นด้วยนะคะซึ่งทำให้หลายคนก็ยกย่องเธอว่าเป็นบุคคลที่งดงามและแถมมีจิตใจดีอีกด้วยค่ะการปฏิสัมพันธ์นะคะกับท่านอื่นๆกับแขกคนอื่นๆก็แสดงให้เห็นถึงความมีชีวิตชีวาของเธอเป็นอย่างมากเลยนะคะทำให้เธอก็โอ้โหมีแต่เสียงชื่นชมจากชาวเน็ตน้อยครั้งมากเพื่อนๆที่ชาวเน็ตจีนนั้นจะไม่มีใครตำหนิติเตียนศิลปินหรือว่านักร้องเลยเนี่ยน้อยมากนะคะแต่ว่ามีอยู่3ท่านในงานนี้ที่แบบต้องบอกเลยว่ามีกระแสลบเป็นศูนย์นะคะเพื่อนๆนอกนั้นก็คือเป็นแต่บวกบวกบวกชื่นชมทั้งนั้นเลยนะ <laughs> ใครว่าพศจีนเขาจะตำหนิติเตียนเป็นเก่งๆอะไรเงี้ยมาดู3คนนี้ได้เลยนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีนักร้องชื่อดังท่านอื่นๆของจีนเนาะก็มากันไม่ว่าจะเป็นคุณเหยียนอันนะคะก็มาแล้วก็เหยียนอันเคยร้องเพลงคู่กับคุณซุนหนานด้วยใช่ไหมคะก็ถือได้ว่าโดดเด่นมากทุกคนแต่งตัวมาเต็มมากเลยเพื่อนๆออร่ากระจุยกระจายกับแสงไฟสุดๆเลยนะคะแล้วก็ยังมีคุณหวงจื่อหงฟ่านด้วยก็มานะคะก็เรียกได้ว่าทุกคนที่มาเนี่ยส่วนใหญ่ก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองจะได้รางวัลเอาจริงนะเพราะว่าเท่าที่เอ็ดหวานแบบเล่าให้เพื่อนฟังเนี่ยทุกคนได้รางวัลหมดนะคะคุณหวงจื่อหงฟ่านเนี่ยก็ได้รางวัลนักร้องฮอตนะคะฮิตฮอตแห่งปีด้วยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นเทศกาลดนตรีที่ทำให้รุ่นพี่รุ่นน้องได้มาเจอกันมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ยังมีการได้มาโชว์ผลงานใหม่ด้วยนะคะใครมีผลงานใหม่จะเอามาเปิดตัวในงานนี้ก็ได้เลยค่ะส่วนนักข่าวเองนะคะที่เขาพูดถึงแล้วก็มีความแซะเนี่ยเขาแซะคุณจางปี้เฉินอะไรเงี้ยเพราะว่าจางปี้เฉินร้อยวันพันปีไม่ค่อยปรากฏตัวต่อสาธารณชนเลยนะคะทั้งที่เป็นนักร้องทุกคนก็งงมาก <laughs> ไม่ค่อยปรากฏตัวที่ไหนเลยนะคะแต่ว่านะคะเธอมาในงานประกาศรางวัลในครั้งนี้ด้วยซึ่งก็แน่นอนว่าเธอก็สร้างเขาเรียกอะไร สื่ออะไรต่างๆเนี่ยก็จับจ้องไปเยอะเพราะว่าโอ้โหนานๆทีจะได้เห็นเธอออกสื่อนั่นเองนะคะแล้วก็ได้รับรางวัลนักร้องจีนแผ่นดินใหญ่แห่งปีไปครองด้วยค่ะก็มีการถกเถียงกันด้วยเนาะโอ้เก็บตัวเงียบขนาดนี้ยังได้รางวัลอีกนะคะโดยบทสรุปนะคะในเนื้อหาข่าวบอกว่าในค่ำคืนนี้ที่งานเว่ยป๋อ Music Festival Award นะคะคือหลายคนก็ประสบความสำเร็จทั้งชื่อเสียงแล้วก็โชคลาภบางคนก็แบบดีแบบไม่มีคำวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบเลยบางคนก็โดนแซะเล็กๆหน่อยๆนะคะถือได้ว่าผ่านพ้นประเด็นร้อนไปได้ในงานนี้ค่ะละค่ะดนตรีก็คือสัญลักษณ์ที่ยั่งยืนที่สุดของนักร้องนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคือบล็อกเกอร์ท่านนี้เขาก็บอกว่า เขาก็เชื่อว่าตราบใดที่คุณยังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลงาน แล้วก็ปล่อยให้พลังของคุณแสดงออกถึงตัวตนคุณเนี่ยสักวันหนึ่งความขัดแย้งอะไรต่างๆนานาแล้วก็ความพยายามจะกลายมาสู่นะคะบันไดที่ประสบความสำเร็จแล้วก็นำคุณสู่ความรุ่งโรจน์นั่นเองค่ะก็เป็นบทสรุปที่แท้จริงนะคะเพื่อนๆความเพียรพยายามแล้วก็ความมีพรสวรรค์ทุกอย่างก็จะต้องเป็นสิ่งที่ต้องได้รับการตอบแทนไม่สักวันใดก็วันหนึ่งนะคะอย่างไรก็ตามก็ยินดีด้วยนะคะกับหนิงเกอของพวกเรานะคะรวดกับ4รางวัลแล้วก็เป็นผู้ที่คว้ารางวัลใหญ่ที่สุดนะคะของรายการไปได้ด้วยนะคะให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะหวานลาไปก่อนนะปีนี้เป็นปีที่โคตรจะดีงามนะคะโคตรจะดีๆของหนิงเกอกันเลยทีเดียวค่ะขอให้มีผลงานต่อไปตอนนี้ยังไม่ได้ยินว่ามีซีรีส์โปรเจกต์ใหม่เลยนะคะ <laughs> อาจจะแบบมาเดินสายนี้อยู่สายดนตรีอยู่นะคะเดี๋ยวอาจจะได้มีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับซีรีส์โปรเจกต์ใหม่เร็วๆนี้ค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ